วันนี้จะมาแนะนำสร้อยข้อมือน้ำหนัก 5 บาทลายสวยๆกันนะคะลายที่1นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเปียนะคะถักตรงข้างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขั้นตุ้มตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นจี้หัวใจเล็กน้อยนะคะ ตัวตรงกลางก็จะเป็นงานพ่นทรายนะคะจิกลายค่อนข้างมีไฟสวยเลยนะคะเส้นนี้น้ำหนัก 5 บาทนะคะ2นะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นงานแฟชั่นนะคะ ตัวลายนะคะ ตัวลายเส้นจะเป็นงานแพรเบนนะคะ เงานะคะ แบบนี้แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเป็นงานหัวเสือนะคะ จะเป็นงานจิกรอยนะคะ ทั้งหัวเลยแบบนี้นะคะค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะคะน้ำหนัก 5 บาทนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลย สวยเลยทีเดียวนะคะน้ำหนัก 5 บาทนะคะ แบบนี้นะคะสร้อยข้อมือนะคะ จะเป็นลายหนามทุเรียนนะคะ ตัวนี้หนามทุเรียนนะคะ ตัวงานก็จะเป็นงานคัดก้นทรายนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจี้หัวใจตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะข้อมืออาจจะกินไซส์นิดหนึ่งนะคะน้ำหนัก 5 บาทนะคะจะประมาณข้อมือ 14.5 ถึง 15.5 ใส่ได้นะคะ ที่ 4 นะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นงานคล้ายๆงานเลสนะคะ แล้วก็อัดฉีดด้วยรูปหัวใจนะคะ เป็นแผลหัวใจแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะคะ ตรงกลางตัวหัวใจนะคะ ก็จะเป็นงานต้นทรายนะคะ แล้วก็จิกลายเล็กน้อยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบเงานะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะสมกับเป็นน้ำหนัก 5 บาทเลยนะคะ ใส่ออกมาค่อนข้างสวยเลย ถ้าใครชอบงานโปร่งงานใหญ่นะคะเส้นนี้จัดไปจ้าอันที่ 5 นะคะ แบบที่ 5 นะคะ ตัวลายจะเป็นงานรวงข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นงานทุ่นทรายแบบนี้นะคะ แล้วก็จิกลายเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้งซิ่งตรงกลางนะคะ เป็นกินซุ้งถึงทองนะคะความหมายดีนะคะ ตัวงานตรงกลางก็จะเป็นงานพ่นทรายแบบนี้เลย ใส่ออกมาค่อนข้างสวยนะคะสำหรับผู้หญิงชอบงานฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยที่6นะคะก็จะเป็นงานเลสกันบ้างนะคะ บางสาวๆหรือผู้ชายนะคะ อาจจะชอบงานเลสนะคะ ตัวนี้นะคะจะเรียกกันว่าเป็นงานเลสสายนาฬิกานะคะ ก็ตัวลายนะคะจะเป็นในงานคล้ายขนแมวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะจิกลายนะคะเป็นไฟเล็กน้อยนะคะไฟออกมาก็จะประมาณนี้เลยเรียบๆนะคะเป็นไปกับข้อมือนะคะค่อนข้างสวยแล้วก็ ดูแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นงานเลสบิดซามานะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านเราจะมีทั้งงานทองล้วนนะคะ แล้วก็งานชุดทองคำขาวแบบนี้เลยนะคะบางคนชอบงานสองกษัตริย์เนาะเส้นนี้อาจจะดูไม่เหมือนทองนะคะน้ำหนัก 5 บาททั้งสองเส้นเลยนะคะ ส่วนนี้งานนี้นะคะค่อนข้างกันเลยนะคะ ตัวลายบิดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการขับเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จิกลายแบบนี้เลยว่างานนี้5 บาทนะคะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสองเส้นเลยแล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าเราชอบงานสองสีหรือว่าทองล้วนนะคะใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยจ้าทั้งได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ